สนับสนุนโดยบริษัทแอกกี้ไดมอนด์จำกัด โทร ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า
ค่ะกลับมาอยู่ในช่วงที่สองของรายการข่าวเกษตรไทยน่ารู้กันค่ะในช่วงนี้นะคะเรายังมีข่าวสารที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องเลยค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับชาวประมงค่ะ
ครับผม ครับผมมีหลายประเด็นเลยนะครับในช่วงนี้นะครับต้องติดตามให้ดีนะครับแต่ตอนนี้นะครับมาที่ข่าวนี้ก่อนเลยนะครับกับเรื่องราวของกรมวิชาการเกษตรนะครับจัดเสวนารับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการพิจารณาจัดวัตถุอันตรายสี่ชนิดครับกรมวิชาการเกษตรได้รับมอบหมายให้เป็นหน่วยงานรับผิดชอบในการควบคุมการผลิตนะครับการนำเข้าการส่งออกนะครับแล้วก็มีการครอบครองซึ่งวัตถุอันตรายดังนั้นนะครับในกรณีที่กรมวิชาการเกษตรจะจัดวัตถุอันตรายสี่ชนิดซึ่งได้แก่คาร์โบฟูรานไดโครโทฟอส อี พี เอ็น และเมโทมิลเป็นชนิดที่สี่อาจมีผลกระทบต่อส่วนได้ส่วนเสียสำคัญของประชาชนจึงได้จัดมีการเสวนานะครับโดยมีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียมีโอกาสได้นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงในด้านต่างๆครับ
ที่มาวันนี้เป็นการสัมมนาจริงๆเรียกว่าประชาวิจารณ์เรื่องวัตถุอันตรายสี่ชนิดซึ่งเรา กล่าวกันมานานละแล้วกรมก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด เราเปิดฟังความคิดเห็นของทุกภาคส่วนมาโดยตลอดวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ เราจะ ฟังความเห็นในภาพรวมๆเพื่อหาข้อสรุป ว่า วัตถุอันตรายสี่ชนิดนี้มันอันตรายจริงไหม ถ้าอันตรายจริงควรจะดำเนินการอย่างไร หรือถ้ามันยังอยู่ในรับที่ยอมรับได้จะดำเนินการยังไง เพื่อให้คำตอบกับสังคมในฐานะกรมวิชาการเกษตรเป็น ผู้ดูแล ไม่ใช่ดูแลเฉพาะ กฎหมายดูแลความเป็นอยู่ของ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นให้เชื่อมั่นว่าให้ท่านทำตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรซึ่งเราได้ศึกษาวิจัยมาเป็นเวลานานแล้วก็แนะนำท่านท่านใช้ตามที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำเชื่อว่าการใช้สารเคมีหรือท่านจะไม่ใช้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของท่านแล้วก็จะปลอดภัย
ในการเสวนาครั้งนี้นะครับประกอบด้วยผู้แทนภาครัฐผู้แทนภาคเอกชนผู้แทนองค์กรอิสระผู้แทนเกษตรกรและสื่อมวลชนโดยเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมเสวนาได้แสดงความคิดเห็นให้ได้มากที่สุดครับและจากการเสวนาที่ได้ความคิดเห็นมากมายหลากหลายนะครับซึ่งทางกรมวิชาการเกษตรก็จะรวบรวมความคิดเห็นทั้งหมดแล้วนำมาประมวลผลเพื่อนำมาประกอบการพิจารณากำหนดมาตรการทางกฎหมายในการควบคุมวัตถุอันตรายทั้งสี่ชนิดต่อไปครับ คาดว่านะครับการประมวลผลนี้จะแล้วเสร็จภายในสองสัปดาห์ครับหากมีผลสรุปออกมาอย่างไรนะครับเราก็จะนำมารายงานให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปกันครับ
ค่ะสำหรับ วัตถุอันตรายชนิดที่สี่นะคะก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะนอกจากว่าจะห้ามนำเข้าห้ามส่งออกแล้วก็ห้ามมีไว้ในครอบครองแล้วนะคะก็จะประกอบไปด้วยสารเคมีประเภทดังต่อไปนี้ค่ะ
ครับ
ก็คือสารเคมีที่มีความเป็นพิษสูงนะคะ สารเคมีที่มีพิษตกค้างยาวนาน สารเคมีที่มีสารก่อมะเร็ง สารเคมีที่ห้ามใช้ในต่างประเทศ แล้วก็สารเคมีที่มีเหตุผลห้ามใช้อื่นๆ อย่างเช่นทำลายชั้นบรรยากาศ หรือว่าทำลายการขัดขวางการทำงานของร่างกายค่ะ
ครับผมก็ต้องฝากให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือพี่น้องเกษตรกรที่ใช้สารเคมีเหล่านี้ตรวจสอบและก็ศึกษาให้อย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ จากกรมวิชาการเกษตรนะคะ เรามาที่เรื่องราวของด้านการประมงกันบ้างค่ะ ประมงจังหวัดราชบุรีค่ะ ได้แนะนำเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ให้เตรียมรับมือภัยแล้งค่ะ เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้คาดการณ์สภาวะอากาศของฤดูหนาวในประเทศไทยจะสิ้นสุดลงในกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ในตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีอากาศที่ร้อนค่ะ และจะเข้าสู่ฤดูร้อนต่อไป ทางสำนักงานประมงจังหวัดราชบุรีค่ะ ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ให้เตรียมป้องกันความเสียหายอันอาจจะเกิดขึ้นจากภัยแล้งค่ะ
ครับ
ด้วยการควบคุมการใช้น้ำแล้วก็รักษาปริมาณในน้ำในบ่อสัตว์เลี้ยงนะคะ ให้สูญเสียน้อยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการรั่วซึม การจัดทำร่มเงาให้กับบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำ จัดเตรียมหาแหล่งน้ำสำรองไว้ใช้เพิ่มเติม จับสัตว์น้ำที่ได้ขนาดขึ้นมาจำหน่ายหรือบริโภคเพื่อลดปริมาณสัตว์น้ำในบ่อนะคะ ลดปริมาณอาหารสัตว์น้ำลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ อาหารจะทำให้น้ำเน่าเสียค่ะ
และที่สำคัญนะครับควรปล่อยสัตว์น้ำที่มีปริมาณหนาแน่นน้อยลงกว่าปกตินะครับและควรปล่อยสัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่นะครับเพื่อลดระยะการเลี้ยงลงให้น้อยลงนะครับและก็งดเว้นการขนถ่ายสัตว์น้ำแต่หากจำเป็นนะครับก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนะครับเนื่องจากจะมีผลกระทบกับการกินอาหารและการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำโดยตรงเลยนะครับต้องสังเกตอาการต่างๆของสัตว์น้ำที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิดครับหากมีอาการผิดปกติเนี่ยจะได้แก้ไขได้อย่างทันท่วงทีครับควรมีการวางแผนการเลี้ยงหรืองดการเลี้ยงในช่วงดังกล่าวนะครับโดยทำการตากบ่อนะครับแล้วก็ตกแต่งบ่อเลี้ยงในช่วงดังกล่าวแทนนะครับเพื่อเตรียมไว้เลี้ยงสัตว์น้ำในรอบต่อไปครับ
ค่ะ แล้วก็เกษตรกรนะคะ ก็สามารถที่จะขอคำปรึกษาหรือคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่กลุ่มบริหารจัดการด้านการประมงสำนักงานประมงจังหวัดราชบุรีค่ะ
ข่าวนี้นะครับยังอยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับมีการจัดอบรมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตปาล์มน้ำมันนะครับเพื่อรองรับผลกระทบจากการเปิดการค้าเสรีในอาเซียนครับจังหวัดกระบี่นะครับจัดฝึกอบรมเกษตรกรในโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตปาล์มน้ำมันเพื่อรองรับผลกระทบจากการเปิดการค้าเสรีอาเซียนนะครับโดยที่มีผู้เข้าฝึกอบรมประกอบด้วยเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันจาก แปด อำเภอครับและเจ้าหน้าที่ที่ส่งเสริมการเกษตรจำนวน ห้าร้อย คนเพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้จากการฝึกอบรมนะครับไปช่วยพัฒนาสวนปาล์มน้ำมันให้มีประสิทธิภาพและได้ผลผลิตที่สูงขึ้นด้วยในส่วนของการพัฒนาคุณภาพของผลผลิตถึงแม้ว่าทางจังหวัดได้มีการรณรงค์และให้ความรู้แก่เกษตรกรเรื่องการผลิตปาล์มน้ำมันคุณภาพแต่ปัจจุบันนี้ยังพบว่าผลผลิตปาล์มสดที่เก็บเกี่ยวจากสวนของเกษตรกรเมื่อนำไปสกัดน้ำมันนะครับเปอร์เซ็นต์น้ำมันปาล์มโดยเฉลี่ยส่วนมากนะครับยังอยู่ในระดับต่ำกว่าที่ควรจะเป็นซึ่งถ้ามองประเทศข้างเคียงที่เป็นคู่แข่งของประเทศไทยนะครับผลผลิตต่อไร่และเปอร์เซ็นต์ของผลผลิตปาล์มน้ำมันที่เก็บเกี่ยวยังถือว่าสูงกว่านะครับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันต้องร่วมมือที่จะปรับเปลี่ยนวิธีคิดและปฏิบัติอย่างถูกต้องและเหมาะสมที่จะสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ครับ ก็เป็นโครงการดีๆนะครับที่จังหวัดกระบี่จัดฝึกอบรมให้กับเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันนะครับยังไงเกษตรกรก็ให้ความร่วมมือเพื่อที่หาองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับประสานกับองค์ความรู้เดิมๆที่จะช่วยให้ผลผลิตของปาล์มเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสองช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้รับข่าวสารกันอย่างเต็มอิ่มเลยค่ะและในช่วงหน้าค่ะ
ครับ
เราก็ยังมีเรื่องดีๆกันมาฝากเหมือนเดิมค่ะ
ช่วงหน้านี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรครับคุณเชอรี่ครับ
ช่วงหน้านะคะก็จะเป็นเรื่องของปลวกค่ะ
โอ้โหเรื่องปลวกเนี่ยฮะเรื่องปลวกปลวกเนี่ยแหละครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องของปลวกจะเป็นอย่างไรนะคะ มาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ครับ สนับสนุนโดยเครื่องหยอดข้าวไทยหยอดตราพายตะวันรุ่นเก้า
ช่วงนี้ทั้งหนอนและแมลงระบาดไปทั่ว ทำไมแปลงนี้มันถึงไม่มีอ่ะมันมีที่อะไร
เหมือนเดิม อ๋อ
โรเด็ดกำจัดได้ผลทั้งเพลี้ยจักจั่นฝ้ายหนอนกอข้าวหนอนม้วนใบข้าว และเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเท่าแก่เหมือนเดิม
อะไรเหมือนเดิม
หนอนนะหนอนนะ
อ๋อ โรเด็ด
ใช่แล้ว <laughs> โรเด็ดฆ่าหนอนร้าย ตายยกแปลง ผลิตภัณฑ์อันทรงคุณภาพจาก Projectfield
พวกลิเกเวรสิ้นซาก อืมไม่ต้องใช้วิธีนี้หรอกครับ ใช้ม็อบอัพทองพระเอกคุมหญ้าหน้าเทือกฉีดพ่นหลังหว่านข้าวไม่เกินสี่วัน ก็กำจัดหญ้าลิเกได้สิ้นซากแล้ว
ขอบคุณม็อบอัพทองของ Projectfield เขาจริงๆ
สนับสนุนโดย ไอซ์ตอม นวัตกรรมเคมีกำจัดปลวกเจอไอซ์ตายยกรังโดยบริษัท Projectfield จำกัดโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง สอง เก้า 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 กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการข่าวเกษตรไทยน่ารู้ของเราในวันนี้นะครับอย่างที่ทิ้งท้ายในช่วงที่แล้วนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปลวกๆนะครับเป็นยังไงบ้างครับคุณเชอรี่ครับ
ค่ะ ก็เป็นปลวกที่กัดกินในบ้านเรือนแล้วก็ต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ
ครับปลวกนี่กัดกินในต้นไม้ได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณแอมแล้วก็คุณผู้ชมอยากทราบนะคะ ว่าเรื่องราวของปลวกในวันนี้จะเป็นอย่างไร เรามารู้จักในเรื่องของปลวกในวันนี้กันค่ะ
แม้ว่าปลวกบางชนิดจะเป็นศัตรูที่ทำลายสร้างความเสียหายให้กับไม้ ต้นไม้ หรือผลิตผลที่มีเซลลูโลสเป็นองค์ประกอบ แต่ในทางนิเวศวิทยาแล้ว ปลวกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จัดเป็นแมลงที่มีประโยชน์และมีความสำคัญต่อระบบนิเวศป่าไม้มาก โดยปลวกจัดเป็นผู้ย่อยสลายในป่าธรรมชาติ ซึ่งทำหน้าที่ร่วมกันกับเชื้อราและแบคทีเรีย ปลวกจะทำหน้าที่ช่วยในการย่อยสลายให้ผุพัง และเปลี่ยนแปลงไปเป็นฮิวมัส หรืออินทรียวัตถุภายในดิน ก่อให้เกิดการหมุนเวียนอย่างรวดเร็วของธาตุอาหารในดิน สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดินในป่า ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ นั่นคือประโยชน์ของปลวกต่อระบบนิเวศป่าไม้ แต่ปลวกที่เราเรารู้จักกันดี คือปลวกที่สร้างความเสียหาย ทั้งแก่บ้านเรือนและของใช้ของเรา ปลวกยังทำความเสียหายให้แก่พืชได้อีกด้วย เพราะปลวกต้องการเซลลูโลสเป็นอาหารหลักในการดำรงชีวิตของมัน โดยเฉพาะเซลลูโลสที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเนื้อไม้ ในประเทศไทยมีปลวกกระจายอยู่กว่าร้อยชนิด โดยที่ปลวกใต้ดินจัดเป็นปลวกที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจสูงที่สุด และกำจัดยาก เพราะปลวกพวกนี้ไม่สร้างจอมปลวกให้เห็น และปลวกในกลุ่มนี้ยังแบ่งเป็นสองชนิด นั่นก็คือ ปลวกกัดกินไม้แห้งหรือไม้ที่ตายแล้ว กับปลวกกัดกินไม้สด ในขณะที่ไม้ยังมีชีวิตอยู่ ในสวนยางพาราพบปลวกสองชนิด คือชนิดที่กัดกินต้นยางที่ตายแล้ว ซึ่งอาจตายเนื่องจากเป็นโรคราก หรือกินเฉพาะส่วนเปลือกนอกของลำต้น ซึ่งเป็นส่วนที่ตาย แล้วทำหน้าที่ห่อหุ้ม และรักษาความชื้นให้แก่ลำต้นเท่านั้น อาจไม่ทำความเสียหายให้แก่ต้นยางมากนัก และชนิดที่กัดกินต้นสด ซึ่งโดยทั่วไปพบเห็นน้อยมาก และนอกจากยางพาราแล้ว ยังทำลายพืชอีกหลายชนิด ที่สำคัญได้แก่ ไม้ต่างๆ ไม้ตระกูลสน กระถินเทพา มะม่วงหิมพานต์ ขนุน ส้มโอ กาแฟ มะม่วง และยูคาลิปตัส ในการกำจัดปลวกเหล่านี้ ปัจจุบันได้มีสารเคมีที่มีประสิทธิภาพ ในการกำจัดปลวกได้อย่างเห็นผล เพราะมีกลไกการออกฤทธิ์ ขัดขวางการทำงานระบบประสาทส่วนกลางของปลวก เป็นการกำจัดแบบตายต่อเนื่อง ตายทั้งรัง แบบกินตาย สัมผัสตาย หรือเมื่อสัมผัสแล้วจะไม่ตายทันที จะสามารถส่งต่อตัวยาไปยังปลวกตัวอื่น ที่อยู่ในรังได้ ทำให้ตายยกรัง สามารถป้องกันปลวกได้เป็นระยะเวลานานหลายปี มีความปลอดภัยต่อตัวผู้ใช้ ไม่ระคายเคืองต่อผิวหนัง กลิ่นไม่ฉุน มีสัดส่วนการใช้งานน้อย และที่สำคัญที่สุด ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะแอมตอนนี้ก็คงจะรู้จักเกี่ยวกับเรื่องปลวกมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
ครับผมจริงๆแล้วบ้านผมนี่ก็มีปลวกด้วยอยู่หลังบ้านนะครับกลัวเหลือเกินจะไปลามไปต้นไม้ต้นอื่นนะครับยังไงก็ต้องไปรีบกำจัดแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เจอปลวกนะคะก็ต้องรีบกำจัดค่ะไม่งั้นก็จะลุกลามเป็นปัญหาใหญ่โตให้ทั้งบ้านแล้วก็ทั้งต้นไม้ที่เราปลูกด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับเรื่องนี้สำคัญจริงๆนะครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับครบถ้วนและก็รอบด้านเลยนะครับและคุณผู้ชมนะครับยังสามารถติดตามข่าวสารด้านการเกษตรนะครับรวมถึงความบันเทิงนะครับได้ที่สถานีวิทยุออนไลน์ชาวทุ่งเรดิโอเน็ตเวิร์กด้วยครับ
ค่ะเราสามารถกลับมาติดตามข่าวสารของเรานะคะจากรายการข่าวเกษตรไทยน่ารู้ได้ทุกๆเช้าวันพุธค่ะทางททบห้าแห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ